สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นครั้งแรกกันนะคะ เราไปดูสูตรมานะ ก็จะทำน้ำซอสก่อนเลยเนาะใช้ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะซอสน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะน้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะน้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะโอ๊ยจะไวไปไหนพากไม่ทัน คนให้ละลายแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ มีรากผักชีกระเทียมแล้วก็ขิง และตามด้วยน้ำเปล่า เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะคะทุกคน แล้วก็เอาวุ้นเส้นไปคลุกแบบนี้เลย ก่อนอื่นก็ใช้หมูสามชั้นนะ ถ้าเกิดใครมีเบคอนใช้เบคอนนะ อันเนี้ยแนะนำเลยเจอกับตัวถ้าใช้กระทะแบบเนี้ยทาน้ำมันก่อนค่อยวางหมูสามชั้นนะทุกคน เพราะปรากฏว่าหมูสามชั้นมันจะแบบเหมือนมีกลิ่นไหม้ๆนิดๆนะทุกคน อันนี้เราก็วางวุ้นเส้นลงไปแล้ว แล้วเราก็เรียงกุ้งเพื่อความสวยงามและใช้น้ำซอสของเราราดไปเลย ถ้าซอสมันน้อยไปก็เติมน้ำเปล่าเพิ่มได้นะทุกคน ก็นี่เลยแล้วก็โรยด้วยขึ้นช่ายอันแสนแพงของเราช่วงนี้ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรับรองแซ่บเวอร์ เฮ้ยทำครั้งแรกถือว่าโอเคเลยนะทุกคนสูตรเนี้ยถ้าเกิดใครชอบลองเอาไปทำกันดูนะคะ ไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย